สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมช่องอ้อยคั้นน้ำของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมอ้อยกอที่ใหญ่ที่สุดในสวนของเราดูมาดูความสมบูรณ์ของเขาว่าเป็นยังไงแตกกอแตกลำกี่ละแล้วก็มีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญครับวันนี้เรา มีเปิด การขายอ้อยกอนี้ ซึ่งเป็นอ้อยตออ้อยกอที่สมบูรณ์ที่สุดในในสวนของเรา ไม่ใช่แค่อ้อยกอนี้ที่สมบูรณ์นะครับ อ้อยกออื่นๆก็สมบูรณ์เหมือนกันนะครับ ดูได้เลย หลายกอก็สมบูรณ์ทุกกอก็สมบูรณ์ เพราะฉะนั้น แต่วันนี้เราจะมาดูกอที่สมบูรณ์ที่สุด กอใหญ่ที่สุด แต่กอดีที่สุดในสวนของเรา อ้อยพันธุ์นี้เป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ อ้อยเป็นอ้อยคั้นน้ำพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบ นะอายุเจ็ดเดือน ปลูกด้วยวิธีการขุดหลุมปลูก ด้วยวิธีการเพาะต้นกล้าเพียงหนึ่งต้นหนึ่งตาหนึ่งต้นเท่านั้นนำมาปลูกนะครับ ทั้งสวนเราเนี่ยหนึ่งหลุมหนึ่งต้นกล้าทั้งนั้น แต่วันต้นเนี้ยกอเนี้ยสมบูรณ์มากที่สุด แต่กอมากที่สุดอาจจะไม่มีถึง สี่สิบห้าสิบ ลำ แต่วันนี้เขาแตกกอแค่ไหนเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะนับกันเลย หลังจากที่ รอบที่แล้วเราเปิดสวนมีคลิปเปิดสวนออกไปแล้วเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านถามเข้ามาถึงอ้อยกอนี้ว่าดูแลยังไงปลูกยังไงใส่ปุ๋ยยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันกับอ้อยกอนี้ ขั้นตอนวิธีการปลูกของเราเนี่ยเราปลูกด้วยกระบวนการอินทรีย์ครับเราย้ำว่าเราปลูกด้วยอินทรีย์ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยสักเม็ดเดียว แต่เราบริหารจัดการด้วยการ เดินท่อน้ำหยดจะเห็นท่อน้ำเราจะลดน้ำกันแค่บางท่านก็จะเป็นสปริงเกอร์ หรือฉีดหรือปล่อยน้ำเข้าร่องของเราคือเป็นน้ำหยดปล่อยน้ำนะครับ เราจะปล่อยทีนึงเนี่ยสามชั่วโมงอย่างต่ำมีหนึ่งชั่วโมงถามว่าไม่มีน้ำอ้อยอยู่ได้ไหมอยู่ได้ อ้อยอยู่ได้แต่เขาจะเจริญเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนสำคัญอยู่ที่น้ำปุ๋ยหรืออาหารเป็นปัจจัยรองถ้าน้ำไม่เพียงพอเขาไม่สามารถดูดซึมเขาไม่สามารถสังเคราะห์แสงไม่สามารถคายน้ำได้เต็มที่การไหลเวียนจากข้างล่างถึงข้างบนคายน้ำที่ใบได้ไม่เต็มที่การเจริญเติบโตก็จะไม่เต็มที่เพราะนั้น เราย้ำว่าเราปลูกด้วยข้อตาหนึ่งข้อตาหนึ่งต้นหนึ่งข้อตาขุดหลุมปลูกระยะห่างถามว่าห่างเท่าไหร่ระยะห่างประมาณเมตรครึ่ง ถามว่าทำไมต้องเมตรครึ่งเมตรครึ่งเพื่อ ให้เขามีพื้นที่ในการ แตกกอ ให้เขามีพื้นที่ในการแตกกอให้เขามีพื้นที่ในการขยาย ถามว่าถี่กว่านี้ได้ไหมหนึ่งเมตรได้ไหมได้ครับเพราะว่ายังมีพื้นที่อยู่หน่อยหนึ่งที่เขาชนกันยังมีพื้นที่อยู่หน่อยหนึ่งเพราะนั้นถามว่าหนึ่งเมตรได้ หนึ่งจุดห้า เมตรก็ได้หรือจะห้าสิบเซนก็จะเบียดกันแบบแต่ข้อเสียคือการแตกกอของเขาก็จะมีปัญหาเพราะนั้น ถ้าท่านปลูกโดยการวางท่อนอ้อย ท่านนึกภาพดูนะครับท่านนึกภาพดู ระยะห่างของข้อตาเพียงแค่นี้ ระยะห่างของข้อตาเพียงหนึ่งคืบแล้ววางวางวาง ท่านนึกภาพดูหนึ่งท่อนหนึ่งข้อตาหนึ่งข้อตา ถ้าปลูกเป็นเหมือนอ้อยอ้อยไร่ปกตินะครับวางท่อนวางท่อนวางท่อนท่านดูระยะห่างหนึ่งคืบเวลาเขาแตกออกมาเนี่ยหนึ่งข้อตาสามารถสมมุติแตกได้ยี่สิบ ยี่สิบลำอ้อยยี่สิบลำต้น ผมถามว่าระยะห่างเท่านี้ เขาจะสามารถแตกยี่สิบลำต้นได้ไหม เป็นไปไม่ได้แน่นอนครับเต็มที่สี่ห้าลำ ไม่เกินสิบลำแต่พอเราตัดเป็นท่อนตัดเป็นท่อนแล้วขุดหลุมวางระยะห่างห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรความสามารถในการแตกกอของอ้อยพันธุ์นี้คืออ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบเนี่ยเขาจะแตกกอได้อย่างเต็มที่เขาจะมีความสามารถแตกกอได้เต็มที่แต่ถ้าท่านไปปลูกแบบวางเรียงท่อนแบบท่านนึกภาพดูครับหนึ่งข้อตาเขาจะสามารถแตกกอได้เต็มที่ เพราะระยะประชิดมันประชิดกันเกินไปเขาจะแตกแค่ได้แค่สี่ ห้าลำไม่เกินสิบลำเพราะนั้นมันจะเบียดกันมากอ้อยกอนี้อายุเจ็ดเดือนเป็นอ้อยตอแรกเป็นอ้อยยอดเป็นอ้อยตอแรกเอามาดูเนาะมาดูความมาดูกันว่าอ้อยกอนี้มีจำนวนกี่ลำมาดูใกล้ๆกันครับ เดี๋ยวเรานับกันตรงนี้แบ่งตรงกลางอันนี้กำลังขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดลำอ้อยกอนี้เห็นไหมครับถ้าท่าน เว้นระยะห่างระหว่างกอไว้สักนิดนึงห้าสิบเซนเป็นอย่างต่ำหรือหนึ่งเมตรเป็นอย่างน้อยนะครับ เขาจะสามารถหนึ่ง หนึ่งข้อตาสามารถให้ผลผลิตได้อย่างไม่แตกเลยอย่างปกติเลยท่านดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นี่คืออย่างธรรมดาธรรมดาสมบูรณ์แบบธรรมดาแต่สมบูรณ์แบบพิเศษหน่อยแต่หลายเจ้าหลายหลายกอเนี่ยหลายท่านอาจจะปลูกได้แบบสามสิบ สี่สิบลำห้าสิบลำแล้วแต่ แต่ของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้จำนวนได้เยอะขนาดนั้นแต่ท่านดูความสมบูรณ์ดูความสมบูรณ์ดูระยะห่างของข้อ ระยะห่างของข้อบ่งบอกถึงปริมาณน้ำการให้น้ำ ถ้าอ้อยข้อทีๆแสดงว่าขาดน้ำต่อให้อาหารดีแค่ไหนก็แล้วแต่น้ำไม่เพียงพอแต่ถ้าอ้อยสามารถยืดป้องได้แบบนี้เต็มที่แบบนี้แสดงว่าน้ำเพียงพอเห็นไหมครับนี่คืออ้อยพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบซึ่งบางลำใหญ่อย่างนี้ใหญ่เท่าข้อมืออย่างนี้นะครับใหญ่เท่าข้อมือเห็นไหมครับ ใหญ่เท่าข้อมือหลายลำเลยนะครับนี่คือความสมบูรณ์ของเขาความสูงของเขาเนี่ยอยู่ที่เราวัดแล้วอยู่ที่สองเมตรห้าสิบโดยเฉลี่ยเพราะนั้นดูความสมบูรณ์ของข้อตาเขา ความสมบูรณ์ของเขาดูความสมบูรณ์ของเขาเขาพร้อมที่จะขยายพันธุ์ได้เต็มที่ความสมบูรณ์ของข้อตา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นูน อวบอิ่มสะสมสารอาหารสะสมพลังงานไว้เต็มที่ได้รับความชื้นอุณหภูมิความชื้นที่พอเหมาะเขาสามารถแตกยอดแตกหน่อหน่อใหญ่หน่อสมบูรณ์ได้ทันทีภายในเจ็ดวันนี่คือความสมบูรณ์ของอ้อยกอนี้แล้วก็ความสมบูรณ์โดยรวมของ สวนอ้อยของเราเราใช้คำว่าสวนเพราะว่าเนื้อที่ของเราที่เราดูแลอยู่ประมาณแค่ไร่กว่า นะอันนี้ระบบน้ำของเรา เห็นไหมครับ ระบบน้ำของเราเป็นหัวสปริงเกอร์ ให้เป็นหยดน้ำเพราะว่าเราปล่อยทั้งสวนพร้อมกันน้ำก็จะไม่แรงมากก็จะหยดแล้วก็จะซึมท่านดูความชื้นเห็นไหมครับ สำคัญปัจจัยสำคัญก็คือ ความชื้นหรือน้ำนั่นเองอาหารยังเป็นปัจจัยรองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารักษาความชื้นไว้ก็คือใบอ้อย นั้นอ้อยกอนี้มีความสมบูรณ์มากอ้อยอายุเจ็ดเดือนเป็นอ้อยพันธุ์คั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าสิบสามารถโตได้เนี่ยสามารถแตกกอได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบ ห้าสิบ ลำ น้ำหนักต่อลำเนี่ย สองกิโลครึ่งถึงสามกิโลหรือสามกิโลครึ่งได้เลยทีนี้เวลาเราเอาไปคั้นน้ำเนี่ยถ้าอ้อยพันธุ์แบบนี้นะครับอ้อยใหญ่ๆอย่างเงี้ย สองกิโล ตีไปสองกิโลหนึ่งลำสองกิโลอย่างเงี้ยต้องมีสามกิโลครับเฉลี่ยตีเฉลี่ยหนึ่งลำสองกิโล ลำละสองกิโลคั้นน้ำออกมาจะได้อยู่ที่หนึ่งลิตร กับสี่ร้อยซีซีหรือ หนึ่งจุดสี่ ลิตรที่ร้านขายน้ำอ้อยของเราเราจะมีอยู่เราจะมีร้านขายน้ำอ้อยของเราเราใช้เครื่องคั้นแบบเครื่องคั้นไฟฟ้า สามารถคั้นครั้งเดียวแล้วแห้งสนิทแล้วได้ปริมาณน้ำ ถึงเกือบเจ็ดร้อยซีซีต่ออ้อยหนึ่งกิโล เพราะนั้นอ้อยสองกิโลเนี่ยเราคั้นออกมาได้คั้นออกมาได้ หนึ่งจุดสี่ ลิตร หนึ่งจุดสี่ ลิตรเนี่ยเรามาแบ่งใส่ขวดสองร้อยห้าสิบซีซีเราขายในราคายี่สิบบาทนั่นหมายความว่าหนึ่งลิตรเราจะขายอยู่ที่ขายได้แปดสิบบาทถ้า หนึ่งจุดสี่ ลิตรเราจะขายอยู่ได้ประมาณเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อลำ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อลำพูดไม่ผิด ท่านฟังไม่ผิด แล้วท่าน เชื่อหูท่านได้เลยว่านี่คือความจริง น้ำอ้อย สองร้อยห้าสิบซีซี บรรจุขวด สองร้อยห้าสิบซีซี ขาย ยี่สิบ บาทที่ร้านเรา เพราะนั้นอ้อยหนึ่งลำจะให้น้ำอ้อย หนึ่งจุดสี่ ลิตร โดยประมาณถึง หนึ่งจุดห้า ลิตร เราสามารถขายน้ำได้ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อหนึ่งลำนะครับ นี่คือธุรกิจน้ำอ้อย แต่วันนี้ผมเห็นอ้อยสวยๆแบบนี้ แล้วเพื่อนๆพี่ๆถามเข้ามาเยอะถึงขั้นตอนการปลูกปลูกยังไง ปลูกหนึ่งหลุมกี่ต้นกี่ ข้อตาให้อาหารยังไงใส่ปุ๋ยยังไงให้น้ำยังไงนะวันนี้เราก็เลยพามาเจาะลึกครับว่าเราดูแลแบบนี้ของสวนเรา แล้วหลายๆท่านถามถึงกอนี้เลย เพราะเคยเห็นรูปเคยเห็นคลิปมาแล้วก่อนว่าถ้าอยากซื้อกอเนี้ย ไปทำพันธุ์ เราขายไหม เพราะโดยปกติเราขายท่อนพันธุ์เราขายพันธุ์อ้อยอยู่แล้วข้อตาละสองบาท แต่ตรงเนี้ย เพื่อนๆพี่ๆหลายท่านถามเข้ามา ถ้าต้องการซื้อพันธุ์สำหรับกอนี้เลยไปทำพันธุ์ เพราะ ดี เอ็น เอ ของความใหญ่ ดี เอ็น เอ ของความสมบูรณ์ ท่านนึกภาพดูนะครับ พ่อแม่แข็งแรง พ่อแม่สมบูรณ์ พ่อแม่เป็นนักกีฬา เป็นนักกล้าม นักเพาะกาย เป็นนักกีฬาร่างกายแข็งแรง ดี เอ็น เอ ของความแข็งแรง ดี เอ็น เอ ของความสมบูรณ์ เมื่อผสมกันแล้ว อย่างน้อยลูกก็จะได้ ดี เอ็น เอ ความสมบูรณ์ไปด้วย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ที่เหลืออีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับการดูแลเลี้ยงดูนะ ในอนาคต เหมือนกันกับอ้อยครับ วันนี้ ดี เอ็น เอ แบบนี้ ดี เอ็น เอ ของความสมบูรณ์ ความใหญ่แบบนี้นะครับ ลำใหญ่ๆแบบนี้ ข้อตานูนๆแบบนี้ พร้อมแตกตาแบบนี้ พร้อมเจริญเติบโตแบบนี้ ดี เอ็น เอ ของความสมบูรณ์มีอยู่แล้ว ที่เหลือ ท่านเอาไปปลูก ท่านเอาไปดูแล อ้อยหนึ่งกอตรงนี้ ยี่สิบเจ็ด ลำ นับโดยเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วลำละ สิบห้า ข้อตา เฉลี่ยแล้วจะอยู่ประมาณ สี่ร้อย ข้อตา สี่ร้อย ข้อตาสามารถปลูกใน พื้นที่สองงานได้ระยะห่าง หนึ่งจุดห้า เมตร ถึง สอง เมตรเนี่ย ได้อยู่ประมาณงานละ สองร้อย กว่าหลุมนะครับ เพราะนั้น สี่ร้อย กว่าข้อตาเนี่ยสามารถปลูกได้เกือบสองงาน ท่านเอาไปปลูกไปทำพันธุ์ไปขยายพันธุ์ ไปขยายให้เต็มที่ไปขยายให้โต ไปขยายให้เป็นต้นทุนของท่าน ถ้าท่านปลูกขายพันธุ์ ถ้าท่านปลูกขายลำ ท่านก็จะได้ลำใหญ่ๆ ถ้าท่านปลูกขายน้ำอ้อยนะครับ ปลูกเองขายเอง ท่านก็จะได้ ดี เอ็น เอ ของพันธุ์ใหญ่ๆไป อ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ ดี เอ็น เอ พันธุ์ใหญ่ พันธุ์อึด พันธุ์ ใหญ่ พันธุ์แข็งแรงไปที่สมบูรณ์ไป ผลผลิตที่ท่าน จะได้รับออกมาเฉลี่ยของแปลงอ้อยของท่านไร่อ้อยของท่านสวนอ้อยของท่านความอึดความใหญ่ความสวยงามก็จะมีมากขึ้นผลตอบแทนในการคั้นน้ำอ้อยขายเพราะนั้นวันนี้พูดมาทั้งหมดแล้วเรามาดูเรามาเจาะลึกกันหมดแล้วขั้นตอนการปลูกย้ำนะครับปลูกด้วยระบบอินทรีย์ให้น้ำให้ปุ๋ยหมักเป็นอาหารของเขาปลูกด้วยหนึ่งข้อตาระยะห่างของเรา หนึ่งจุดห้า เมตรเพราะนั้นไม่มีรายละเอียดมากมายไม่ต้องใส่ปุ๋ยสูตรอะไรเลยนะครับใส่อย่างเงี้ยอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเพิ่มเติมคือการบริหารจัดการก็คือลอกใบลอกกาบนะครับ ให้ดูให้เขาได้รับแสงให้เขาสามารถขยายแตกหน่อได้ใหม่ขึ้นเพราะนั้น อ้อยกอนี้พี่ๆหลายท่านถามราคาเข้ามาวันนี้เรามาเปิดราคากัน วันนี้เรามาเปิดราคากันนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ซื้อไม่ว่าเข้ามาดูได้มาดูสอบถามได้เราเปิดราคากันอยู่ที่ ห้าพัน บาท เราเปิดราคาอยู่ที่ ห้าพัน บาท หนึ่งกอทั้งหมดนี้จัดส่งเคอรี่รวมค่าส่ง นะครับ จะค่อยๆตัดค่อยๆถนอมค่อยๆเรียงทีละนิดทีละน้อยทีละน้อยทีละนิดไม่ให้ข้อตาไม่ให้ตาที่สมบูรณ์ตรงนี้ต้องช้ำเสียหายส่งด่วนส่งเร็วที่สุดถึงมือท่านเร็วที่สุดให้ท่านได้ไปขยายพันธุ์ได้เร็วที่สุด ห้าพัน บาทพร้อมจัดส่งท่านจะได้ตั้งแต่โคน ยันปลายเลยทุกข้อที่เขามีตา ตัดให้หมดส่งให้หมด ทุกลำในกอนี้กอที่สมบูรณ์ที่สุด เพราะนั้นไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับเข้ามาชมกันได้มาชมความสมบูรณ์ของอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรีห้าสิบมาดูว่าถ้าดูแลดีๆเขาให้ผลตอบแทนต่อไร่สูงมากนะครับเป็นพืชที่น่าปลูกมากเป็นพันธุ์อ้อยที่น่าลงทุนปลูกมากเพราะว่า ต่อการลงทุนต่อหนึ่งหลุมเนี่ยหลักหน่วยครับ หลักหน่วยนะครับโดยทั่วไปหลักหน่วยถ้าดูแลดีๆเขาจะให้ผลตอบแทนแบบนี้แต่อย่างเงี้ยท่านได้ ดี เอ็น เอ ของความแข็งแรงไปอาจจะแพงกว่าเดิมนิดนึง นะครับแต่ท่านปลูกได้เป็นงานสองงาน ดูแลอาหารดูแลน้ำให้ดีแล้วพื้นที่ของท่านตรงนั้นอ้อยของท่านตรงนั้น จะแข็งแรงและสมบูรณ์อย่างนี้และใหญ่กว่านี้ได้เพราะ ดี เอ็น เอ ของพ่อและแม่ของเขาแข็งแรงอยู่แล้วครับเพราะนั้นวันนี้เข้ามาดูครับ ไม่ซื้อไม่ว่า ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับดูความสมบูรณ์ดูรอบๆดูรอบๆหน่อยดูรอบๆลำนี้ไม่เกี่ยว ลำนี้ไม่เกี่ยวไม่ซื้อไม่ว่าขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปที่เข้ามาดูนะครับว่าอ้อยของเราเราดูแลยังไงเป็นกำลังใจดีๆนะครับสำหรับ คนทำสวนคนทำคลิปครับแลกเปลี่ยนความรู้ถ่ายทอดความรู้นะครับทั้งหมดที่ทำมาก็คือประสบการณ์ที่ทำมาพี่ๆท่านใดอาจจะมีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์มากกว่าก็ก็ น้อมรับคำติชมวันนี้คือเรามาพูดถึงอ้อยกอนี้กัน แล้วมามาดูมาเจาะลึกอ้อยกอนี้กัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู ไม่ซื้อ แค่เข้ามาดูก็ดีใจ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เปิดราคานะครับ อ้อยกอนี้ มาก่อนได้ก่อน มาก่อนได้ก่อน มีกอเดียว หมดแล้วหมดเลย จัดส่งราคา ห้าพัน บาทรวมจัดส่งครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมคลิปของเรานะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ